มาที่น้องคนนี้ดีกว่า เก่งนักร้องก็เก่ง นักแสดงก็เก่งทำอะไรเก่งไปหมดเลย แอลลี่อัจฉริยาอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์
สาวน้อยมหัศจรรย์คนหนึ่งอาจยังใช้คำนี้ได้แล้วก็ควรใช้ด้วยเก่งมากๆเราเจอตั้งแต่เด็กน้อยจนทุกวันนี้โด่งดังเป็นซูเปอร์สตาร์ปรากฏว่าหลายคนอยากรู้ว่าทำไมไม่มีแฟนและมีคนมาจีบไหมทำไมล่ะทำไมถึงจีบแล้วมันไม่ไปต่อหรือยังไงมีคนหวงเหรอถาม
ครับ ยังไม่ใครดุพี่
เชิญค่ะ
ถามเลยครับ
แล้วมีคนเข้ามาจีบอะไรหนุ่มๆเข้ามาจีบเยอะไหมไม่มีเลย
ไม่มีเลยค่ะ หนูไม่รู้เหมือนกัน คือหนูก็ไม่เข้าใจ คือไม่มีจริงๆนะคะเวลาพูดว่าไม่มีก็ไม่มี
จริงเหรอ
เวลาพูดว่ามีก็จะบอกว่ามี สมมติช่วงไหนที่หนูเห็นหนูก็จะอ๋อมีค่ะ
อืม
แต่ว่าไม่ได้อันนั้น
ไม่มี
ใช่ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีนะคะ
เออ เพราะว่าคุณแม่อยู่ตลอด
<laughs> ใช่ค่ะ ก็ใช่ถ้าเกิดว่า
อืม
นั่นแหละค่ะ ไม่ใช่ถ้าเกิดว่า <laughs>
เอาละช็อต feel แล้วคุณแม่อยู่เก่งเก่ง
โอ๊ยเหงื่อแตกเหงื่อแตกอะไรเนี่ย
เหงื่อแตกเหงื่อแตกเหงื่อแตกแม่บอกว่าสั่งห้ามหรือเปล่าหรือว่ายังไงยัง
ไม่ไม่แม่ไม่ได้ห้ามค่ะแค่แค่หนูอากึ้งอากึ้งดู
อืม อากุ้งดุ
ดู <laughs>
อากุ้งดุอะไรวะเอออากุ้งดุถูกแล้ว
อากุ้ง
อากุ้งอะไรล่ะอากุ้ง
อากึ้ง
ขอโทษครับอ่า
ใช่ค่ะแล้วก็แบบใช่เขาก็อยากจะให้เราเป็นนักร้องแบบว่า full time ใช่ค่ะ
เออ อืมโฟกัสไปโฟกัสเป็นอย่างๆไปมีแอบเหงานิดนึงไหม
ไม่ค่อยค่ะไม่มีเวลาให้เหงาเลยค่ะพี่เพราะว่าทุกวันนี้หนูก็
เออ
หนูแบบทุกทำงานทุกวันแล้วก็แบบแต่ก็เต็มที่กับทุกงานเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูอยากให้เวลากับงานให้ดีที่สุดค่ะ
ครับ
อันนี้พี่ขออนุญาตเอ่อเห็นด้วยเห็นด้วยกับวัยนะ
อืม อืม
วัยของน้องเป็นวัยที่น่ารักสดใสแบบว่าแรกแย้มแต่ด้วยความแบบว่าคำว่าดุเนี่ยของอากึ้งเนี่ยครอบครัวหลายครอบครัวที่ที่มีวัยรุ่นในบ้านเนี่ย
ครับ อืม
ก็จะเป็นเหมือนอากึ้งนี่แหละแต่สุดท้ายแล้วความปรารถนาดีของจุดเป้าหมายคืออยากให้ทำงาน
เออ อ่า
ในเมื่อโอกาสมีก็โฟกัสเรื่องงานซึ่งน้องทำได้ดีแล้วด้วย
ใช่แล้วก็เชื่อว่าแอลลี่ก็จริงๆก็คือบริหารได้ทุกด้านนั่นแหละเก่งอยู่แล้ว
อืม อากึ้งไม่ได้ทำจากใจทั้งหมดพ่อกับแม่ฝากอากึ้งมาค่ะ
<laughs> มีหลายคนด้วยปะล่ะเอฟซี
มีหลายคนค่ะเอ
ด้วยแหละ
อ